ชุดนี้ ผมฟักไข่เกือบออกหมดแล้วครับเนี่ยตัวนี้เพิ่งออกเมื่อกลางวันเนี่ย ตอนนี้ มันก็ได้เวลาที่ไปอยู่ในที่พักอีกที่หนึ่งแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าที่อนุบาลลูกไก่ผม เป็นยังไง ครับ ที่อนุบาลลูกไก่ผมเมื่อก่อนมันเป็นที่เลี้ยงหนูปุ๊กคราวนี้ผมเลิกกิจการ ไม่ไหว ดูแลดูแลไม่ไม่เก่ง ก็เลยเอามาเป็น ที่อนุบาลลูกไก่ผมคือหนึ่งงูมันเข้ากินไม่ได้สอง พวกหนูพวกสัตว์เลื้อยคลาน มันเข้าไม่ได้เนี่ย อ่างปูน มันเข้าไม่ได้ เพราะว่ามันหลังจากที่ ออกมาจากตู้อบมันก็จะต้องมาอยู่ในตู้อุณหภูมิอีก ไอชุดนี้เพิ่งเอาออกได้ สี่วัน ดูกันเลย สี่วัน ตายก็มีครับนี่นี่ตัวที่ไม่สมบูรณ์ผมก็จะมีน้ำ แล้วก็อาหารไก่เล็กเนี่ย ชุดเนี่ยสี่วัน ปรับอุณหภูมิไว้ที่ สามสิบเจ็ด แต่พออุณหภูมิมันไม่ได้มันก็จะเหมือนเหมือนตู้นี้ อันนี้ผมก็คุมไว้คือกันกันไก่ใหญ่มันมากวน เนี่ยอุณหภูมิมันจะอยู่แค่ นี่แล้วมันก็จะจะติด ไอชุดนี้คือ อันนี้ได้อาทิตย์กว่า ได้อาทิตย์กว่ากินอาหารเก่งมาก นะ อาหารของผมก็จะเป็น อาหารไก่ อาหารไก่เล็กครับ เอาให้ไม่เยอะ เวลาหนึ่งก็ แค่นี้ ใส่ให้มันกิน แล้วก็น้ำผสม บี สิบสอง น้ำยา บี สิบสอง มันก็จะกินของมัน สองกรัม ทุกๆหนึ่งอาทิตย์ผมจะเปลี่ยน แกบ เปลี่ยนแกบให้มัน หลังจากมันได้ครบสองอาทิตย์แล้ว ผมก็จะเอาออกจาก จากตู้ตู้อบอุณหภูมิ ให้อยู่ใน ในอ่างนี้เลย ให้อยู่ในอ่างนี้แต่เรายังจะใช้ไฟอยู่ เนี่ย หลังจากนั้น แล้วก็ปิดไว้ ดูทุกวันครับเช้าเย็น อันนี้ติดแล้ว อ่าง อ่างนี้ก็ก็กินเก่ง เดี๋ยว เปิดให้เพื่อนๆได้ดูกัน เดี๋ยวเอาหัวอาหารกัน ชุดเล็กไม่ต้องกินเยอะ แข็งแรงครับดูแต่ละตัวนี่ตายก็มีเห็นไหม ตัวไหนที่มัน ไม่แข็งแรงแล้วก็เอาออก รอออกแล้วก็ไปไปฝังครับ ไม่ไปฝังก็ไปโยนใส่โคนต้นไม้ เนี่ยคือไม่แข็งแรง ชุดที่แข็งแรงคือชุดที่จะอยู่ต่อไป ต้อง ถ้าไม่มีตู้อบอุณหภูมิ ไม่ได้ครับตาย นี่คืออีกชุดหนึ่ง ที่โตแล้วหลังจาก การเพาะของผมเนี่ยครับเพื่อนๆดู ชุดที่ ชุดที่ผมเพาะเองเนี่ย ชุดเล็กๆเนี่ย ตอนนี้โตหมดละ เนี่ย ชุดเนี่ย ชุดเล็กๆนี่คือไม่มีแม่นะครับเพาะเอง ชุดเนี่ยยังมาไม่หมดครับยัง ยังอยู่ในป่าอีกอยู่อยู่ข้างบนอีกอยู่ ยัง ยังไม่มา ก็ถือว่าใช้ได้ครับขนาดโดนบางพร กินไปเป็นร้อยนะครับ เนี่ยบางพรมันจะมากินตัวขนาด ตัวเล็กเนี่ย ชุด ชุด ไก่เพาะเอง เนี่ยเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็จับขายได้แล้วครับแต่อันนี้มันเป็นไก่ชนที่ผมสั่งไข่มา ต้องรอขายเป็นตัวอันนี้ ยัง อย่างตัวดำๆอย่างเงี้ย ก็ได้แล้วครับกิโลกว่า ได้ละ ตัวขาวนั่นก็ได้ละ เนี่ยครับถ้าเพื่อนๆถูกใจการเลี้ยงไก่บ้านของผม คือการขยายลูกไก่เพาะเองก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเดี๋ยวผมมีคลิป ต่อไปให้เพื่อนดู